เฝ้าร้านนะครับนี่คือชุดเฝ้าร้าน คนมาก็ต้องใส่นี่นะครับ ภาวะวิกฤตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง ต่อให้ เรา ทำมาหากินยังไงก็กระทบไปหมดเนาะตอนนี้ นี่คือชุดแบบป้องกันตัวเองและก็ป้องกันผู้อื่นด้วยนะนี่อะไรครับนี่มีแว่นตานะครับมีอะไรอีกมีแมสมีแมสนะฮะ มีเจลเจลทั้งที่เป็นเจลแบบอ่านี่นะ เจลแบบ เรียกอะไรอ่ะ เจลซื้อแล้วก็เจลแจก นะฮะเจลแจกเจลแจกนะ เจลแจก อันนี้ซื้อหรือแจกเนี่ย แจกนะเจลล้างมือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจลล้างมือ น่าจะแจกมาจากอบตฮะ ก็ขอเยอะก็ไม่ได้นะต้องเอาแค่คนละอัน <laughs> เป็นอย่างนี้โอ้ นี่แสดงว่าแมงวันก็ใกล้แล้วเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับมีแมงวันมาตอมด้วยแสดงว่าเราเป็นคนเหม็นหรือเปล่าเนี่ย ชุดนี้นะคือชุดที่เตรียมไปงานศพนะวันนี้มีงานศพ ที่ร้านของเราก็จะมีงาน มีธุรกิจนะพี่น้องดูนะธุรกิจร้านจานันเป็นไงนี่นี่คือธุรกิจร้านสังฆภัณฑ์นะ นี่ครับนี่ครับสังฆภัณฑ์เห็นไหม นี่ฮะสังฆภัณฑ์มันกลับกล้องได้ใช่ไหมเนี่ยถ้ากลับได้กลับตรงไหนเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่ากลับตรงไหนนะลองดูก่อนนะ ถ้ากลับได้ก็จะกลับให้ดูถ้ากลับไม่ได้ก็แสดงว่ามันถ่ายไปทางเดียวเหรอครับ อ่านี่ครับนี่คือธุรกิจร้านสังฆภัณฑ์ของอาจารย์นัน นี่ฮะ ของคุณภรรยานะไม่ใช่ของอาจารย์นันหรอกนี่ฮะเห็นไหมครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ก็อยู่ได้นะอยู่กับคนอยู่กับความเป็นอยู่กับความตายแต่ไม่ใช่ว่าโควิดมาแล้วจะแบบ แบบว่าดีใจนะให้คนเสียชีวิตไม่ใช่นะ คือไม่อยากให้ใครเป็นอะไรไปนะครับแต่ว่าสัจธรรมคนเรามันเป็นอย่างนี้แหละมันก็ไม่มีใครหนีพ้นใช่ไหม เพราะนั้นเมื่อไม่มีใครหนีพ้นก็ทำให้ดีที่สุดนะพี่น้องนี่ครับ อันนี้คือร้านสังฆภัณฑ์จันนันนะพาทัวร์หน่อยนะพาทัวร์หน่อย นี่ครับพาทัวร์หน่อยเราจะเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเออ เยอะแยะเลยเยอะแยะนะฮะอาจารย์นันก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่าคุณภรรยาเขาเก่งเขารู้หมดเลย ถามปุ๊บรู้ปั๊บถามปุ๊บรู้ปั๊บเลยฮะบางครั้ง คุณภรรยาเข้าห้องน้ำไม่ได้นะถ้าคนมาช่วงที่ยุคเศรษฐกิจบูมเนี่ยก็คือว่าตื่นมาคือขายเลยตื่นมาขายเลยแต่ว่าตอนนี้ ขาย ขายให้ใครรู้ไหมครับขายให้แมงวัน <laughs> ขายให้แมงวัน แมงวันแมงหวีมาโอ้ยดูดิคนเงียบขนาดไหนพี่น้องดูสิดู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 ให้ดูถนนหนทางว่าคนเงียบขนาดไหนนี่ฮะ คนเงียบขนาดไหนเห็นไหมครับโล่งโซ่งโล่งโจ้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 งนี่คือหนทาง นี่คือถนนนะนี่คือป้ายร้านเห็นไหมครับ นี่แหละอยู่ไปวันๆอย่างนี้แหละแล้วก็ปกติเนี่ยถ้าไม่มีคน เสียชีวิตหรือไม่มีคนตายไม่มีอะไรนะเราจะปิดร้าน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่รับแขกเลยครับไม่รับแขกปิดร้านเพื่ออะไร save ตัวเอง ยิ่งแบบ save ตัวเองได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับนี่เนี่ยก็ปิดร้านนะฮะแล้วก็เนี่ยร้าน พี่น้องรู้ไหมว่า ร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยเคล็ดลับของมันเนี่ยคนมองมาปุ๊บรู้เลยคืออะไร คนมองมาปุ๊บรู้เลยเนี่ยคือ คือติ๊กตอกติ๊กตอกคืออันนี้คือธาตุนี่ฮะ เห็นไหมเห็นธาตุไหม นี่ธาตุ นี่คือธาตุนี่ฮะ นี่คือธาตุนี่ฮะธาตุ ก็คือธาตุที่ คนอีสานเนี่ยเขาจะใช้ในการที่ เอาไปให้พ่อแม่หรือเอาไปให้ เวลาที่ปู่ย่าตายายเสียชีวิตไปแล้วจากไปเนี่ยก็จะเก็บกระดูกนะพอเก็บกระดูกเสร็จปุ๊บก็ เอามารวม เผาแล้วเก็บกระดูกแล้วก็เอาธาตุไปใส่ไปธาตุแล้วก็เป็นการส่งให้พ่อแม่ไปอยู่ที่สุขสบาย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัย นานนี่แหละอาจารย์มาอยู่นี่ก็ ถือว่าหลายปีแล้วก็เห็นวัฒนธรรมที่ดีสมัยก่อนเราเป็นวิทยากรเนาะ บรรยายบรรยายบรรยายอยู่ในหลักการตลอดเวลานะตอนนี้เนี่ยหลักการสู้หลักกูไม่ได้นะครับ <laughs> หลักการสู้หลักกูไม่ได้หลักการสู้หลักกูไม่ได้จริงๆพี่น้องที่รักทั้งหลายครับแล้วก็สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญฟังนะ กฎของโลกใบนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว นะปรัชญาที่ว่า รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายปรากฏว่าวันนี้มันกลับตาลปัตรครับรวมกันนะครับเราตายแยกหมู่เรารอดรวมกันเราตายแยกหมู่เรารอดรวมกันเราตายตายแรงไหมแยกหมู่เรารอดเพราะฉะนั้นปรัชญามันเปลี่ยนไปปรัชญาของโลกปรัชญาของชีวิตมันเปลี่ยนไปจริงๆพี่น้องที่รักครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ วันนี้ไม่ต้องเอาอะไรมากครับมาย้อนกลับปรัชญาใหม่ของโลกครับนี่ครับโอ้คุยไปก็จะมีรถส่วนใหญ่รถนี่รถขนอ้อยเยอะนะฮะเส้นทางนี้เห็นไหม รถขนอ้อยเยอะมากเลยคืออันตรายมากนะครับแต่ว่าเราก็อยู่กับมันให้ได้เห็นไหม เส้นทางนี้นะรถขนอ้อยเยอะมากเมื่อกี้ไม่ได้เห็นเกิดมาบ้านนี้เนี่ยลูกเล็กเด็กแดงรู้จักรถสิบแปดล้อหมดนะครับนี่ฮะ รู้จักรถสิบแปดล้อหมดเลย อันนี้คือ สรุปจบด้วยอะไรสรุปจบด้วย คลิปนี้ นะฮะอยากจะสื่อว่า รวมกัน เราอยู่แยกหมู่เราตายมันกลับตาลปัตรแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าปรัชญาที่ใช้ไม่ได้แล้ว อนาคตหรือว่าตอนนี้ก็คือว่า รวมกัน เราไม่รอดแน่ๆ รวมกันเราตายแยกหมู่เรารอดรวมกันเราตายแยกหมู่เรารอดอ่านะครับ เจอกันใหม่นะครับในวิชาการดีๆแต่ ไม่เป็นทางการในสไตล์ของอาจารย์นันครับสวัสดีครับ